นุกถ้วย8ใบเท่าไหร่นะ3,000 3ใบอะให้2ชุดอะ8ใบอะ 3,000
เด็กนะ แต่นะเด็กได้ นะ8 ทีมเลย8 ทีมนะ
แต่ไม่
หนึ่ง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 ดูเนี่ย ดูโยแอบบอกไปเป็นเลย หนึ่งตัว อย่า หนึ่งหนึ่งกูดูใส่ไป7-8-0แล้ว
นุกเปลี่ยนเสื้อเขาอะไรนุก
เสื้อ ไอ้เบิร์ดอะเบิร์ดไม่ได้ลง
ลงแล้วเมา ลำนูนแล้ว สุขใจเมื่อไกลเมีย ผัวก็ไปดูลำนูนเมียโพสตอรี่ด่า
คู่นี้ก็คือ
ขนาดไปเตะบอลตอนไปสนามเตะบอลไปด้วยกันอยู่นะ
เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรแชมป์ปีที่แล้วแชมป์ถ้วยพระราชทานพระกระต่ายครับ To be number one ปีนี้ พลาดท่าทีมนี้ ได้โชว์ได้ไปครับ ในนาม อบต.
ท่าไม้
ท่าไม้ ได้ไปครับมีตัวเมเจอร์ลีกเหมือนกัน ทางฝั่งทีม
ไทยลีก3แล้ว
อบต.ไทยลีก3แล้วเหรอ หมายเลข9พงศธรหมอนทองของทางฝั่งเดโช ฝั่งกระต่ายนี่แชมป์ฟุตซอล3สมัย
ใช้ดิเนี่ย
ซ้อนนะครับ แล้วก็แชมป์ฟุตซอล
จะใช้กี่นาที
จังหวัดกำแพงเพชร รายการที่โปรโมเตอร์เมืองพานจัด ที่มีหลายๆจังหวัดมาเล่นครับพานกระต่ายได้แชมป์ฟุตซอล ชิงแชมป์จังหวัดกำแพงเพชร
ตัวสำรองด้วยตัวสำรองด้วย
ตัวสำรองด้วยถ่ายให้ครบ
ตัวสำรอง
ถ่ายให้ครบถ่ายให้ครบคน
เดี๋ยวกูก็เป็นเหมือนตุ้ยกระเป๋าตุ้ยใส่
ต้องเรียกตัวสำรองด้วย ทีมต่อไปนะ
เกมกำลังจะเริ่มแล้วคู่ที่3 พระต่ายสีน้ำเงินฟ้า
เอาเลยบัดดี้
เดโช เดโชน่าจะเป็นสปอนเซอร์โดย
จับยัง
ทวีพลลาภเดโช
จับยังทีนี้ได้
สี่ที
อย่าลืมนะครับ 6-7 สิงหาคมเดือนหน้าเขาสว่างครับ
บอลไม่ยืดพร้อมเล่นกันอย่างเดียวนักฟุตบอลกู
งานนี้ก็ดำเนินงานจากการแข่งขันโดยนายกสมานบางพาน ควบคุมการแข่งขันโดยพรชัยนทีประสิทธิพรนะครับ
ดูพุงมัน
ผู้ตัดสินตอนนี้มอนขยาครับฝั่งโน้นไพฑูรย์ไพโรจน์สรวิทย์ขวาไปพิพัฒน์พลแต่ไม่กฤษณพงศ์มาน้อยแม่ตรงนี้ มาแถวสอง แถวสองเปรตพลล็อกเขาขวา มาให้พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ พิพัฒน์พล ย้อนมาทางซ้ายสรวิทย์เกตพงศ์ ขอกลางให้ กนพรอังกุลดี
ได้ยืนมันดีๆ
ให้สุวิทย์ผลศิลป์
ใครจะขยับทางไหนอะไรยังไงวะเนี่ย
มาซ้ายยังให้สรวิทย์
คุณทีมไม่ไปเลยเหรอเนี่ย
เป็นขวายาวมาให้กับกฤษณพงศ์มาน้อย
แรงแล้วแรง
กฤษณพงศ์นี่
ไหวลูก
Prime Minister ครับในอันดับ 4ชิงแชมป์ ประเทศไทยครับ Prime Minister ครับ ประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว โอ้โหบ้านอยู่ ตำบลเขาคือฤทธิ์ เป็นครูอยู่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร ผู้จัดการสนามจ้าเทียมเดอะบูมครับกฤษณพงศ์ พิพัฒน์พลเปิดให้เป็นพล ว่าจริงโอ้โห โอ้ขึ้นนำเร็วมาก
น้ำมินครับ
บังปุ๊บ ยิงปั๊บเลยครับ โอ้โห เป็นพลโพเทพ 1-0นะครับ การบ้านข้อแรกมานะครับ อบต.ท่าไม้ แชมป์ To Be Number One อำเภอบางกระต่าย หรือว่าวังควง หรือวังควงท่าไม้ไทยแชมป์นะ To Be Number One เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว โอ้โห แชมป์ To Be Number One ได้ไปเล่นระดับจังหวัดครับ ทีมเดโช ในนามทีมอบต.ท่าไม้ โอ้โหคู่นี้เหมือนคู่ชิง To Be Number One เลยครับ สาวโต รัตนชัย ขวามาให้พิพัฒน์พล สาดยาวมา โอ้เป็นพลเกี่ยวมาตรงนี้ โดนแซะนิดนึงครับโดยกองหลังของ ทางฝั่งนู้นครับจิรศักดิ์วงเขียด กฤษณพงษ์มาน้อย อย่าเล่นฟรีคิกตรงนี้ขึ้นไป ยิงเลยครับข้ามคานครับตรงนี้ มีประตูเกิดขึ้น ผู้ดูแลทีมพระกระต่าย วัชระไม้แดง ตัวคุณเบิร์ต เอาไปติดกฤษณพงศ์ปล่อยริมเส้นไปทางขวา มาแถวสองมาบอลลดมาถึง กระพรหลังคุณดีครับนี่ตัวชโดพิฆาตครับ กระพรหลังคุณดี เล่นที3สำหรับลีกภูมิภาคนะครับหมายเลข6ของพังกระต่าย สับไก่มาโอ้โหลูกนี้ผ่านเสาสองไม่เกือบได้ลุ้นเลยครับ พงศธรหมอนทอง
เจ็บตัวตายเลยกลับบ้านไปปวดเหมยพอดี
ตัวเมเจอร์ลีกของวัดโบสถ์พงศธร กระพรหลังคุณดี สายมาเปิดบนแม่ลูกนี้ให้น้ำหนักดีครับ ถึงก่อนไหมแม่ลูกนี้ ศิษย์เก่าปทุมคงคาครับเปตกุล หมายเลข10
ปากกา
เปตกุลโพเทพจ่ายขึ้นมา
มึงเสียตังค์นะ
สรวิทย์ขวายาวไปทางขวาให้พิพัฒน์พลมงคลพันธ์
ยืมมา
พิพัฒน์พล ย้อนหลังยาวมาให้สุวิทย์พรหมฉิม สุวิทย์ เปิดมาติด ธีรพัฒน์แทงมี เปล่าจังหวะนี้ เล่นแล้วเลยครับกฤษณพงษ์มาฉวยโอกาส ติด ผู้เล่นหมายเลข5กฤษวัฒน์ศิริวัฒน์มาน้อย มาด้านขวา ศักดิ์สิทธิ์เป็นมณีทุ่มมา ติดการพรทางคนดี คือหลังมาให้สรวิทย์ขวามาให้พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ ตัดไม่ผ่านโพธรหมอนทอง พงศธร ไหลออกซ้าย ตามทันไหมลูกนี้ อย่างเล่นได้ครับ โพธรน่าจับบอลหลุดมาครับทางโอ้โหจังหวะบอลเป็นของ เป็นบนโพเทพจิ้มมาติดบล็อกนิดแม่จิรศักดิ์วงเกียรติ เป็นบอลคืนมาได้ครับกฤษณพงษ์ไหลซ้ายมา ให้สรวิทย์ กฤษณพงษ์มาน้อย มาที่ สรวุฒิเกตพงศ์ ขืนยาวให้สุวิทย์พลฉิม ตัวโคครับกำแพงเพชรเก่าครับหมายเลข44พรานกระต่าย พิพัฒน์พล
ไม่ได้มันก็เหนื่อยนะขยับไปขยับมาเดี๋ยว
สุพจน์ สุวิทย์ รัตนชัย ขวาไป เปิดมาไปตะบนโพเทพ อย่างนั้นเล่นได้ครับ ขอสั้นมาให้ สุวิทย์พลฉิม สุวิทย์ขอซ้ายมาให้ปิตพงศ์เบิ้ลคืนมา ไปทางแคบ เอาฟาวครับลูกนี้สรวิทย์ สายมาสรวิทย์อีกครั้งหนึ่งสรวิทย์แกะผงบังมาเหนียวครับ ศิริศักดิ์วงเชียร์ตามไม่ทัน กาญพร มาซัดไก่แม่ตรงนี้มาผ่านเสาสองเกือบได้ลุ้นเหมือนกัน ลูกที่ไม่คิดไม่คาดฝันนี่แหละครับ ผู้สาประตู
ไปบาซ่าแม่ง
ฝันวุฒิมาชู สายไป ให้พงศธรหมอนทอง
ไปเฮีย
ตัวเมเจอร์ลีกวัดบท
ไอเดียโก้อะ
พงศธร
เตะเชลซีเก่าอะ เนโต้อะ เอเยี่ยนแม่ง
สากยาวธีรพัฒน์แพงมี ออกครับแม่ตรงนี้ รัตนชัยขุนพิลึกไปที่พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ มาให้เปรพล ไม่ไหลครับไปเองครับลูกนี้ แต่ข้างขวายิงไกลโอ้โห 3-0 ครับ โอ้โหเวทพล 2-0 แล้วขออภัย 2-0 คนเดิมครับ ไปชิงแชมป์ภาคกับจังหวัดอุทัยธานีที่จังหวัดตากแล้วเป็นพลโพเทพ หมายเลข10ของพรานกระต่าย 2-0 ครับ เด็กใส่สกอร์ เด็กใส่สกอร์ด้วยเนาะ
บางหลาแม่งยากว่ะ
เพลินแล้วเด็กเพลินแล้ว
ยากเลยประตูหน่อย
จีรศักดิ์วงพิวัฒน์มาน้อยครับ
กว้างกัน
ขึ้นหลังมา จีรศักดิ์ มาให้พงศธรหมอนทอง ไม่ผ่านไปบุญโพเทพ 2-0 และงานหนัก2เท่านะครับ
ซื้อครีมกันแดดไม่ไหมแล้วหลอดไหมเอี่ยมแล้วฝนตกแม่มาเลย
ทุ่มมา การบ้าน2ข้อครับ แต่แชมป์ To Be Number One โดนนำแล้วครับตัวนี้ แชมป์อำเภอพรานกระต่าย ทีมเดโช
เห็นทุกคนนะ
สายไหม โผทอนแต่งเข้าซ้ายกระชากเลี้ยงเข้ามาปั๊บโอ้โห เอาจนได้ครับมาจาก การแอสซิสต์ของพงศธรหมอนทองแล้วก็ผู้เล่นหมายเลข อะไรเอ่ย5หมายเลข5ธีรวัฒน์มาน้อยครับ ตีตื้นเป็น1-2ลองยิงไกลบ้าง
นั่นมีปากกาครับ
คุ้มแล้วรถมาให้การ
ไปแล้วผมตัวนั้น เมื่อกี้เบอร์อะไรนะพี่ต้อม
เบอร์5
เบอร์ 5ไปขยับรถมา
จีบออกซ้ายไป จีรศักดิ์วงเกียรติ จีรศักดิ์ไปได้หรือไม่ จีรศักดิ์เข้ากลางมา ให้มา ศักดิ์สิทธิ์ปิ่นมณี ศักดิ์สิทธิ์ปิ่นมณีโดนเข้าเปล่า ผู้สินอมรเคยาเนี่ยอดีตกองกลางยอดเยี่ยม กีฬามหาวิทยาลัยปี 1999 ครับอมรเคยาผู้ตัดสินฝั่งนี้ กีฬามหาวิทยาลัยภาคเหนือ เรียนราชภัฏกำแพงเพชรฟรีคิกครับ พงศธรหมอนทอง จะปั่นลูกนี้พงศธรยิงไกลไปรัตนชัยตามทีมเราเรียบร้อยไหมตีเสมอได้นะครับมาลูกนี้
ใช่
ธีรพัฒน์แพงมี โอ้โห แชมป์ To Be Number One ตีเสมอได้แล้วครับ
ราคาลงแล้ว ออกสองลูกแล้วมั้งเนี่ย ออกสองลูก น้ำหายเลย
ปากกาแป๊บนึงปากกา เบอร์อะไรเมื่อกี้เบอร์
เบอร์ 10ครับ
เบอร์ 10 2 เท่าแล้วครับมันแล้วครับคู่นี้ ครึ่งแรกซัดกันไป4 ประตูแล้ว
บาเบีย ราคาตกเลยกู
เปรตบุญพอเทพ ไม่ได้ครับตรงนี้ข้ามคาน ปานบดมาชู อ๋อขี่พอแทงนี้เกี่ยวมา กาญพรดักมาได้เปรตบุญไหลไปขวามา โอ้โหเรียบร้อยไหมไม่ได้ครับซ้ำทีดาบสองโอ้โห โอ้โห
ครับผมครับ อังกูลดีใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยเบอร์อะไรซ้ำเมื่อกี้เนี่ย
อังกูล
เบอร์
เฮ้ย อังกูลดีเบอร์ อะไรวะเบอร์6วะ6
6กาญพรอังกุลดีครับนี่ ตัวเมเจอร์ลีกเขาซื้อตัวไปแล้วที่จังหวัดสุโขทัย
กำลังจะเซ็นสัญญา
กำลังจะเซ็นสัญญา
เดี๋ยวเบียร์ปล่อยอีกลุง
เดี๋ยวเบียร์ไปป๋าเบียร์ ป๋าเบียร์ป๋าเบียร์
3-2ครับโอ้โห หายใจลดต้นคอกันนะครับตอนนี้
5 ลูกแล้ว แรก
ครึ่งแรกซัดกันไป5ประตูแล้วครับ
เขาก็ต้องเอาปากกาซื้อกาแฟ
การพรอังกุลดี มาให้สรวิทย์เกตพงษ์เคาะคืนไปให้กับ สุวิทย์พลฉิม สัตว์ยาวมาไม่ผ่านจิรศักดิ์วงเกียรติเบียดชิงจังหวะโมงก็อยู่เปรพลโพเทพ เปรพลบังพลิกไปทางแคบทะลุออกขวาให้พิพัฒน์พลกฤษณพงศ์ เคาะคืนไป มากฤษณพงศ์เอาตรงนี้ โอ้โหใจกว้าง จังหวะ3-2 มาหายใจลดต้นคอ
กองแกงเอง กองแกงหลานพี่เอง
ของเจอกู หลายผ่านของเขาละ
โหทอนหมอนทอง
ไม่ได้กูสนนะ
สายมา
มีอยู่บ้านหมา
การพรอังกุลดีไหลขวาให้พิพัฒน์พล พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ขึ้นหน้าไม่ได้ย้อนกลับมา สุวิทย์เปลี่ยนทางมาทางซ้ายให้กับสรวิทย์เกตพงศ์ ไปที่กฤษณพงศ์ การพรบอลขึ้นมาให้สุวิทย์ที แต่มาให้ พิพัฒน์พลจ่ายขึ้นมาเข้ากลางให้กับ กฤษณพงศ์ใส่เจ้าโอ้โหลงนี้ ข้ามคานครับ เชื่อเพื่อนครับ
ไอ้บาเบียบอกว่า
ปานบุตรมาชูผู้สาวทูซ้ายมา ไอ้กระพงทรหมอนทอง ขวามา จิรศักดิ์วงเกียรติทันไหมลูกนี้
นะ
11 ธีรศักดิ์ มา อ้าว <laughs> ผมพระเอกลิเก
ดีนะมันแค่ผลักอ่ะ ปกติโดนบีบไปแล้ว ดีมันอยู่ข้างหลังอ่ะ
ดีได้เข้าหลังเขา
ถึงเวลาแรกครับ จะเล่นหมายเลข7ของระหว่างทีมนี้ครับเกียรติยศคงประดิษฐ์ เกียรติยศบอดสาดยาวไปหน้าประตู
ไอ้เจ้า
โอ้โหไม่มีใคร ครับแล้วผู้ตัดสินอมรเคยาปานุกูลบนเวลาการแข่งขันครึ่งเวลา แรกครับคู่ที่3ผลปรากฏว่า ทางกระต่าย เสื้อสีฟ้านำอยู่3-2จากเป็นบุญโพเทพ2ประตูแล้วก็หมายเลข6กันพรนางกุลดีก็ฝั่งทีมเดโชได้มาจาก หมายเลข5พิวัฒน์มาน้อยและหมายเลข10ธีรพัฒน์แพงมี
ไม่โวยวาย
พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
นะไม่เวลายืนบอกเพื่อนเลย จะไปยังไงเอายังไง เอาสักทีเอาสักทิศนึง
สู้พี่ไปแล้ว
จริงต้องพี่ต้องเป็น
เจ็บนิ้วฝั่งเลยเราขอขยับเอาเจ็บนิ้วฝั่ง
ไม่จะไปก็ไม่ไป
เดี๋ยว มีโอกาสสักเล็กน้อยก็ เชิญนาย
ไม่ต้องดึงเอาง่ายๆ
กสมานมา
เอาออกคน
พูดใส่เนี้ย